เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาดูร้านขายไอติมสตรอเบอรี่ค่ะ มีใส่ท็อปปิ้งด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
หรือแบบไอติม ถ้วยแรกครับ
ใส่ได้กี่อย่างอะคะ
ได้สี่อย่างครับลูกค้าแต่ถ้าเป็นแบบปั่นท็อปปิ้งไม่ฟรีนะครับ ไอติมฟรีท็อปปิ้ง เหมือนกันเลยเนาะโอเค ข้าวแก้วไหนดี
เอาแค่แก้วกลางค่ะ
ปั่นสองแก้วเนาะ
อันนี้แก้วเล็กเหรอคะขนาดนี้
อันนี้แก้วเล็กครับลูกค้าแก้วเล็ก20 บาทท็อปปิ้งสี่อย่างเหมือนกัน แต่ว่าปริมาณก็จะน้อยลง จ้ะโอเคพี่ นะใส่ท็อปปิ้ง
ค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ ไข่หมึกอะไร
เป็นบุเหรอะคะ ไอ้พวกนี้เป็นอะไร
เป็นบุกลูกค้ามาใหม่
ใช่
เอาเจลลี่หนึ่ง แล้วก็ fruit salad สลัด วุ้นมะพร้าว อันนี้เหมือนกันปะคะรส
อันนี้ป๊อปลิ้นจี่
อันนี้อะไรอะ
สตรอเบอรี่
เอาลิ้นจี่ค่ะ
แบบนี้แก้วกลางแก้วละ 30 บาทค่ะ ไอติมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตร้านนี้ขายอยู่ที่ตลาดนัดกรีนเดย์ไนท์ พระราม2ค่ะ ตุ๊กกินแล้วนะคะ บอกเลยว่าอร่อยค่ะ ชอบที่มีท็อปปิ้งให้เลือกหลายอย่างดีค่ะ